สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการดีๆที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเอง แอบเพิ่มข้อดีๆเข้าไปด้วยนะครับผม ขายตัวเองสุดๆกันไปเลยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับผมอย่างที่สัญญากันเอาไว้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการแกะ 2 ชุดนี้นะครับผมจริงๆมันคือการข้างในเหมือนกันแหละนะครับ กับชุด CHT TD 01-1 และ 01-2 นะครับผมกับ Clan Iconic นั่นเองครับผมในชื่อชุดที่ว่า Iconic Collection นะครับผมซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเน็ตไอดอลนะครับผมหรือว่ากลุ่มเพจต่างๆ ที่ถูกนำมาเป็นทำเป็นการ์ด และมีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาทำการแกะ 2 กล่องมาพร้อมกันเพราะว่าอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วครับของข้างในมันเหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่การ์ดฟลอยหน้ากล่องแล้วก็พวกใบต่างๆ พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากก็ผมแนะนำเก็บอย่างละหนึ่งครับมันก็จะมีครบทุกอย่างเลยไงแล้วก็ฟอยล์ครบทุกแบบด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ถ้ายังไงตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูพร้อมกันเลยครับโอเคครับเราจะมาทำการแกะให้ดูนะครับผมว่าภายในชุด CHT TD01-1 และ-2เนี่ยข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนจะไปแกะก็เดี๋ยวขอดูรูปกล่องชัดๆนิดนึงนะครับเมื่อกี้เนี่ยถือให้ดูไกลๆอาจจะไม่ชัดนะครับผมก็ด้านหน้าครับผมก็จะมีตัวละครจากเพจจอร์ดแปดริ้วนะครับผมครบเลยนะครับส่วนด้านหลังก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับผมแค่แจ้งว่ามันคือรหัสอะไรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มันเป็น Type Deck ด้วยดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยซื้อแค่1กล่องก็เล่นได้นะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสาวๆเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องนี้แล้วกันนะครับแกะให้ดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างเพราะนี้เนี่ยผมแอบแกะเรียงไว้แล้วนะครับส่วนอันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้เรียงนะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวขอหยิบฟอยล์มาดูชัดๆแล้วกันนะครับเอาฮึบ อย่างเนี้ยนี่ก็จะเป็นฟอยล์ของน้องโยนานะครับผมน่ารักจังเลยนะครับน่ารักมากแต่ข้างในเห็นไหมครับ มันก็จะมีจอร์ดเหมือนกันเลยเห็นไหมครับต่างกันตรงที่ว่ามันใบแรกมันไม่ฟอยล์เท่านั้นเองใช่ไหมอันนี้จะเป็นธรรมดา2แต่ถ้าเกิดอันนี้จะเป็นฟอยล์1นะครับแล้วก็ธรรมดา1แบบนี้นั่นเองแต่ว่าอันนี้เนี่ย heal trigger ก็จะเป็นฟอยล์ไงดังนั้นเนี่ยก็จะต่างกันตรงที่การหน้ากล่องนะครับผม งั้นเดี๋ยวขอมาเริ่มนะครับผมดูทีละใบเลยดีกว่านะครับว่าให้อะไรมากี่แบบกี่ใบนะครับผมเริ่มที่ trigger ก่อนนะครับก็จะให้นะครับผม Heal Trigger นะครับชื่อว่าโยนาอ่อนโยนนะครับผมเดี๋ยว ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่อ่านคำพูดของตัวละครในการ์ดนะครับแต่ว่าเนื่องจากเขาเนี่ยมันเป็นคนจริงๆนะครับขออ่านหน่อยละกันนะครับผมอันนี้เขียนไว้ว่า แสงแดดอ่อนๆ มันช่างอบอุ่นและอ่อนโยนเหลือเกินนะครับ ซึ่งก็น่าจะสื่อถึงตัวรูปเลยนะครับ เขาน่าจะไปถ่ายภาพ portrait ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผมก็แดดอุ่นๆอ่อนโยนอ่อนโยนดีอยู่นะครับผม เหมาะกับการเป็น heal trigger ที่ช่วยเยียวยาเรานะครับ ดีมากๆ ก็ให้ heal มา 4 ใบแน่นอนนะครับ ต่อมาผมก็จะเป็น draw trigger นะครับผม ก็จะเป็น draw trigger นะครับที่มีตัวละครในการ์ดนะครับผมนั่นก็คือลาพิสลาซูลิน้องกวางนั่นเองนะครับผม ซึ่งคนนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งเกมเมอร์นะครับ เป็นทั้งคอสเพลเยอร์ด้วยนะครับ น่ารักมากๆนะครับผม อันนี้เป็น draw trigger นะครับ ก็ให้มา 4 ใบนะครับผม อันนี้มีคำพูดเขียนไว้ก็คือ กรุณาให้อาหารหิวเป็นขวิด อ๋อเป็นกวางไงหิวปุ๊บขวิดเลยนะครับผม น่ากลัวจริงๆต้องให้อาหารตลอดเวลานะครับผม ต่อมาก็จะเป็น stand trigger นะครับ ก็จะให้นะครับผมอลิสโพนี่มา 4 ใบนะครับผม แล้วก็จะมีเขียนคำพูดไว้ว่านะครับ แปลงร่างเป็นน้องม้าโพนี่ อันนี้เป็น stand trigger ที่มี skill ด้วยนะครับผมเจ๋งมากนะครับ และสุดท้ายนะครับผมเกรดศูนย์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี critical trigger นะครับ กับน้ำหนึ่งเขินนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือน้องน้ำหนึ่งหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีเขียนไว้ว่าเขินแล้วนะครับผม เกรดศูนย์ที่ให้มาก็จะให้มา 16 ใบเท่านี้นะครับผม ทีนี้ทุกคนต้องสงสัยแล้ว อ้าวพี่ชิน แล้วตัวเริ่มอยู่ไหนทำไมเกรดศูนย์ให้มา 16 มันต้องให้มา 17 สิ มันต้องให้ตัวเริ่มมาอีกหนึ่งจริงไหม จริงครับ แต่ว่าชุดนี้ไม่มีให้ เพราะว่าตัวเริ่มที่คุณจะได้ใช้นั่นก็คือต้องใช้ draw trigger Lapis Lazuli น้องกวางเป็นตัวเริ่มนั่นเองครับ สังเกตคือมันมี skill ผู้เริ่มต้นนะครับผม ดังนั้นจุดๆนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ clan ในสมัยก่อนเลยเหมือน clan Oracle clan Nova ชุดแรกเลยครับที่แบบต้องใช้ trigger เป็นตัวเริ่ม ก็จะมีข้อเสียก็คือเราเหมือนกับเสีย trigger แล้วหนึ่งอัน ถ้าตามปกติที่แบบเราจะมี trigger 16 ใบ เราก็จะเหลือแค่ 15 ใบนะครับผม ซึ่งทางแก้มันก็พอมีอยู่อาจจะไปหาชุด Sweet Sixteen มานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเริ่มมันเหมาะกับชุดนี้ไหม หรืออาจจะต้องลองมองตัวอื่น ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวเริ่มเป็น Clan Claim Elemental หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องมาว่ากันอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกัน แต่นี่คือเกรดศูนย์ทั้งหมดที่เขาให้มาในชุดนี้นะครับผม โอเค ก็เต็มไปด้วยสาวๆนะครับ เป็น trigger ที่น่านำไปใช้มากๆนะครับผม ต่อมาครับเกรดหนึ่งครับผม ก็จะให้PG มานะครับ ก็จะมี PG นะครับผม ชื่อว่า Oni Alice in Here นะครับผม in here here ที่นี่นะ ไม่ใช่ here นะครับผมขออภัยนะครับ ขอยาวนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น PG อีกหนึ่งใบนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามี skill ด้วยนะครับ skill ทำอะไรเดี๋ยวว่ากันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้มีคำพูดเขียนไว้ว่า อลิสในยุคปัจจุบันที่ยังเต็มไปด้วยจินตนาการอยู่นะครับผมก็เขาคอสเพลย์เป็นอลิสไงก็น่ารักนะครับผมก็ให้มา4ใบกับ PG นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นเกรด1อีกนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเกรด1วานิลานะครับก็คือไม่มี skill อะไรเลยนะครับแต่ว่าจะมี base พลังที่สูงคือ base พลังที่ 8,000 นะครับผมกับภาวินีพารอคอยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีคำพูดเขียนไว้ว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยเอ๊ะนี่มันท่อนนี้มันคุ้นๆเนาะนะครับก็ไม่ว่ากันมันเป็นท่อนที่คิดทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับก็ให้มา4ใบนะครับผมแหลมมากๆครับแล้วก็มีนะครับผม ตัวนี้ชื่อว่าเยดเครเฮงนะครับผมก็จากเพจนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ให้มา3ใบนะครับผม แล้วก็จะมีเกรด1อีกนะครับวันนี้ให้มา2ตัวแสดงว่าเก่งนั่นก็คือ จ็อบ8ริ้วน้องนุ่นนะครับใช่น้องนุ่นใช่อันนี้เนี่ยเป็นตัวทิ้งสไตล์ด้วยนะครับเป็นตัวหาจ็อบ8ริ้วมาใช้งานด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่แบบซื้อกล่องนี้ก็ต้องใช้น้องคนนี้อยู่แล้วแต่ติดตัวที่ว่าน้องให้มาแค่2ใบนะครับผมแต่นั้นเนี่ยผมแนะนำเปิด2กล่องดีกว่านะครับจะได้น้องนุ่นไปใช้ถึง2ตัวด้วยกันไงเป็นตัวทิ้งสไตล์อ่ะมันสำคัญนะครับผมโอเค เกรด1หมดเท่านี้ครับต่อไปจะเป็นเกรด2นะครับผมก็จะให้ใบแรกนะครับนั่นก็คือจ็อบ8ริ้วน้องซาร่านะครับผมกระเทยควายเอ้ยไม่ใช่นะครับกระเทยกล้ามโตเอ้ยไม่ใช่ก็ สาวสวยกล้ามโตละกันนะครับผมตัวนี้มีคำพูดชื่อว่าความสดใสของฉันจะชำระล้างใจของเธอเองโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวเกินนะครับก็อันนี้เนี่ยให้มา3ตัวแล้วเป็นตัวที่แบบเน้นปั๊มพลังนะครับผม ต่อมาครับก็จะมีเกรด2อีกนะครับผมใบนี้โอ้ให้มา4ตัวเลยครับกับจ็อบ8ริ้วพี่โด่งนะครับผมก็มาแนวนะครับผมขับมอไซค์เลยนะครับตรงนี้มีคำพูดเขียนไว้ว่าเฮ้ออยากขี้เหร่ชะมัดคือตอนนี้เขาหล่อมากนะครับต้องเข้าใจนะครับคือผมเขาหล่อมากไงก็เลยแบบมีคนแบบมีปัญหาเยอะก็เลยอยากขี้เหร่นะครับผมทุยนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นอีก character หนึ่งนะที่เขาสร้างขึ้นมาจากปลายปากกาของเขานะครับดีมากๆเลยก็ซีรีส์8ริ้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเน้นพลังตีค่อนข้างจะโหดนะครับผมตัวนี้ก็เน้นปั๊มพลังเหมือนกันไหนดูซิมีซีรีส์อื่นไหมนี่น่าสนใจมากครับตัวนี้จะเป็นเกรด2ที่ให้มาอีก1ชุดนะครับผมนั่นก็คือคำคมยิ้มแฉ่งนะครับผมยิ้มนั่นเองผมชอบนะผมชอบเพจนี้นะมันจะมีคำคมที่แบบเอ้ยดีๆแบบช่วยให้เราสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมอันนี้ก็เป็นจากเพจคำคมยิ้มแฉ่งนั่นเองซึ่งจะไม่มีในหน้ากล่องให้เห็นนะครับตัวนี้ก็ให้มา4ใบเป็นเกรด2 แอด 9,000 นะครับผมแล้วก็มี skill ที่ดีมากๆอีก1อันนะครับผมแล้วก็เกรด2หมดเท่านี้นะครับต่อมาจะเป็นเกรด3นะครับผมก็มาจากเพจนะครับผมคำคมยิ้มแฉ่งเหมือนกันนั่นก็คือคำคมยิ้มแฉ่งคิดถึงนะครับผมโอ้ยน่ารักมากเลยอันนี้เนี่ยก็มีคำพูดเขียนไว้นะครับผมว่า แต่ก็คิดถึงทุกวันเลยนะอันเมื่อกี้เขียนว่าอะไรนะลืมอ่าน เมื่อกี้เขียนว่าพอเศร้าอยู่ แต่พอเห็นคนที่ชอบยิ้ม เราก็ยิ้มตามเฉย น่ารักดีนะครับผม อันนี้จะเป็นเกรด 3 ที่ให้มานะครับผม ต่อมายังไม่จบครับ ก็จะมีเกรด 3 อีก 3 ใบนะครับผมนั่นก็คือจากเพจแค่ผู้ชายธรรมดานะครับ กับแค่ผู้ชายธรรมดาในวันที่ฝนโปรยนะครับผมก็เน้นตีความ1บวก3ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษมากนะผมต้องดูว่าชุดอื่นจะเก่งขึ้นไหมนะครับ และสุดท้ายนะผมนั่นก็คือพี่8ริ้วนะครับผมเกรด 3 ของเราสุดเก่งนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆครับ ลงมาก็คว่ำ2ลากเพื่อน แถมยังมีพลังบวก 2,000 ตลอดเวลาอีกนะครับผม ถ้าเกิด G เบรก3ติดนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากมากๆมากๆในชุดนี้นะครับผมเรียกได้ว่าสมกับหน้ากล่องแล้วนะครับ ก็ได้มา 2 ตัวนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นสายจ็อบแปดริ้วแนะนำว่าต้องซื้อ 2 กล่องเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะจะได้เอาจ็อบแปดริ้วไปให้ครบ 4 ใบนั่นเองนะครับผม และสุดท้ายนะครับกับการ์ดเกรด 4 ที่ให้มาในชุดนี้ครับ นั่นก็คือจ็อบแปดริ้วแม่น้องนุ่นนะครับผม ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแม่น้องจะแซ่บขนาดนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความสามารถที่โหดร้ายมากๆครับปั๊มคลิได้ปั๊มพลังได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งที่เก่งที่แกร่งที่แบบเฮ้ยมันแบบไซส์แรกก็โหดแล้วได้นะครับผมก็ให้มา 2 ใบครับ ถ้าอยากจะได้ 4 ต้องเปิด 2 กล่องนะจ๊ะนะครับผมประมาณนี้ แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมนั่นคือการ review นะครับการ์ดจากชุด CHT TD01-1 แล้วก็ 01-2 นั่นเองครับ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกับการแกะนะครับผม CHT TD 01-1 แล้วก็ขีด2ทั้ง 2 กล่องนี้นะครับผมก็แต่ละใบนั้นมีความสวยงามมีความเจ๋งน่ารักโดยเฉพาะฝั่งขีด2นี่คือแบบดูหน้ากล่องมันสิมันช่างน่าเอาไปเล่นเสียแต่อย่างใดนะครับผมโอเคนะครับก็แน่นอนว่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ skill ความสามารถกันนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับก็จะมาดู skill ความสามารถแล้วก็อาจจะมาพูดถึง combo ที่สามารถเกิดขึ้นในชุดนี้ได้นั่นเองนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเสียดายจริงนะผมหมดเวลาลงแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวตอนหน้านะครับผมต้องมาดูกันว่าจะหยิบชุดใหม่มา review เลยไหมหรือว่าจะดู skill ความสามารถก่อนเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องไปแล้วนะครับผมถ้ายังไงแล้วก็ไว้เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย